ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาละได้เวลาซัดทุกความจริงกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับมันมีข่าวใหญ่มาล่าสุดเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาปฏิเสธที่จะมาร่วมลงทุนรถไฟความเร็วสูงจำได้ไหมครับเห็นเขา plan กันว่าจะสร้างกรุงเทพเชียงใหม่
ครับ อืม
อาจจะไม่ได้สร้างละเพราะว่าญี่ปุ่นถอนตัวแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องนี้กันว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วประเทศของเราควรจะมีรถไฟแบบไหนเอาไปซัดทุกความจริงกันครับ
อ้าว
การประชุมนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นการประชุมระหว่างข้าราชการระดับสูงของกระทรวงคมนาคมของไทยกับรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการชวนมาลงทุนคือร่วมลงทุนด้วยกันรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้ที่ญี่ปุ่นแว่วแววว่าจะมาลงทุนวิ่งจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่งบประมาณ4 แสนล้านมันเยอะมากคุณเอ้ย4 แสนล้านนี่เยอะมากจริงๆนะครับญี่ปุ่นคงคิดว่าไม่คุ้มค่ากับการลงทุนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นบอกว่ามันคือทรัพย์สินของชาติดังนั้นคุณก็ต้องลงทุนเองโอ้ฟังแล้วเจ็บปวด แต่ถ้าคุณไม่มีตังมากู้เราได้นะเดี๋ยวเราให้กู้ยิ่งเจ็บปวดเข้าไปใหญ่คุณเอ๋ยบ่ายหน้ากลับมาประเทศไทยเลยครับสรุปสุดท้ายไม่น่าจะได้สร้างมันไม่คุ้มทุนเพราะอะไรคุณผู้ชมครับ ค่าโดยสารจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ถ้านั่งรถไฟความเร็วสูง 1,200 บาทต่อข้อถามที่ว่าถ้าคุณจับเครื่องบินไปเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ราคาตั๋วมันสักเท่าไหร่ 1,200 บาทมันซื้อได้ไหมมันซื้อได้แล้วฮะดังนั้นถ้าทำออกมาแล้วก็ขาดทุนอย่างเดียวแน่นอนเพราะคนจะไปเชียงใหม่นั่งเครื่องบินก็เร็วกว่าสะดวกกว่าและราคาพอๆกันเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องญี่ปุ่นเราพักไว้ก่อนเรื่องกรุงเทพเชียงใหม่เราพักไว้ก่อนผมจะมาสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะสร้างรถไฟความเร็วสูงยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือเราไม่ควรจะใช้เดินทางในประเทศของเราเองพูดง่ายๆคือในประเทศไทยเนี่ยเดินทางจากนี่ไปนั่นจากนั่นไปโน่นไปนี่ไม่ต้องความเร็วสูงเพราะอุตสาหกรรมการบินของเรามันเจริญรุดหน้าคุณไปดูสิครับว่าทำไมสหรัฐอเมริกาประเทศเจริญขนาดนั้นถึงไม่มีรถไฟความเร็วสูงเลยสักเส้นอเมริกานะครับเพราะเขาไปไหนมาไหนกันด้วยเรือบินเครื่องบินกันหมดแล้วเอาคราวนี้มาดูแผนหน่อยว่าแผนของเราถ้าจะลงทุนรถไฟความเร็วสูงมันต้องเชื่อมกับประเทศไหนบ้างถ้าขึ้นแผนที่ขึ้นมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะจี้ให้ดูนะว่าถ้าเราควรจะลงทุนเราจะลงทุนตรงไหนคุณเห็นสายสีแดงไหมครับสายสีแดงเราควรจะลงทุนเส้นนี้ที่สุดและตอนนี้เราทำอยู่ ถามว่าทำกับใครร่วมลงทุนกับรัฐบาลจีนจะเชื่อมต่อจากเวียงจันทร์แล้วลงไปโน่นปาดังเบซาออกมาเลเซียไปสิงคโปร์แต่อีกนานนะฮะตอนนี้เพิ่งเริ่มสร้างเดี๋ยวจะบอกราคาให้ฟังกันว่าบางทีแล้วมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก และคุณเห็น2เส้นนะสีม่วงกับสีน้ำเงินน่ะ ญี่ปุ่นอยากสร้างมากเลย2เส้นนี้เส้นบนคือวิ่งดานังทะลุเข้าขอนแก่นผ่านพิษณุโลกไปตากออกมาละแม่ง เส้นล่างคือโฮจิมินห์ซิตี้ทะลุพนมเปญมาปอยเปตเข้าสระแก้วมากรุงเทพมหานครไปออกกาญจนบุรีและทะลุทวายนี่เชื่อม2มหาสมุทรด้านซ้ายอินเดียด้านขวาแปซิฟิกญี่ปุ่นอยากลงทุนตรงนี้มากแต่ไทยเราไม่ยอมสร้างก็ไม่ทราบทำไมเอาละครับอันนี้คือแผนของเขานะคราวนี้เรามาดูหน่อยดีกว่าว่าบ้านเมืองเรามันควรจะลงทุนกันไหมเนี่ยไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยคราวนี้ผมจะเทียบระหว่าง2โครงการคือรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางคู่คุณดูนะฮะ ตอนนี้เรากำลังสร้างอยู่รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชแล้วจะต่อไปหนองคายอ่ะ นะแล้วจากกรุงเทพก็จะลงไปปะดังอ่ะเนี่ยเฟสแรกเนี่ย252 กิโลเมตรใช้งบประมาณไป 179,000 ล้าน สร้างแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะได้แค่3 กิโลเองคุณมันยากมันแพง ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า แต่ผมพาคุณไปดูรถไฟทางคู่ รถไฟทางคู่เฟสแรกที่สร้างอยู่ตอนนี้ระยะที่1 993 กิโลเมตรนะคุณเราได้เกือบ1,000 กิโลอ่ะงบประมาณเราใช้ถูกกว่าไอ้ งบประมาณเราใช้ถูกกว่าไอ้200 กิโลเมตรเมื่อกี้อีกนี่ 126,000 ล้านบาทรถไฟทางคู่คือมีเลนขวาเลนซ้ายอะคุณให้สวนกันน่ะ แล้วก็วิ่งไปใช้ความเร็วปกติธรรมดา 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแหละ เอ๊ะหรือว่าเราควรจะลงทุนเท่านี้พอ ไม่ต้องไปไหนเร็วหรอกคุณไปให้มันตรงเวลาไม่เบี้ยวสะอาดสะดวกแล้วเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นสรุปตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับรถไฟความเร็วสูงถ้าคุณอยากจะลงทุนขอให้คุณเชื่อมกับโลกนี้ ถ้าคุณจะสร้างในประเทศเอาทางคู่ให้รถไฟปกติที่เรามีอยู่วิ่งสวนกันได้เท่านี้ก็พอเอาถ้าไม่เชื่อผมลองไปฟังเสียงนักวิชาการกันหน่อยครับรองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพงศ์รองผู้อำนวยการสถาบันขนส่งแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ถ้าจะให้ผมตีความเนี่ยก็คือเข้าใจว่าเนื่องจากทางญี่ปุ่นประเมินแล้วว่าผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในโครงการนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่ากับงบประมาณที่จะต้องลงทุนไป ประเทศเรามีงบประมาณค่อนข้างจำกัดนะครับ เราก็ควรจะต้องพิจารณาลำดับความสำคัญของการใช้งบประมาณให้ดีนะฮะว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นไหมผมคิดว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยอาจจะมีประโยชน์เฉพาะกับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดว่าลงทุนแบบอื่นเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในวงกว้างมากกว่าเช่นรถไฟระหว่างเมืองที่เป็นทางคู่นะครับหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับรถโดยสารระหว่างเมืองเนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์ครอบคลุมกว้างขวางมากกว่า
เห็นไหมตรงเป๊ะ ลงทุนรถไฟความเร็วสูง มันใช้หลายแสนล้านบาทกว่าจะครบทุกทางหลายล้านล้านบาทผมใช้คำนี้นะครับแต่มันกระจุกตัวอยู่แค่เส้นทางแคบๆถ้าไม่เชื่อมโลกก็ไม่ต้องทำมาทำรถไฟทางคู่ดีกว่าผมยกตัวอย่างปิดท้ายง่ายๆถ้าสร้างรถไฟความเร็วสูงเสร็จกรุงเทพโคราชคุณคิดว่าค่าโดยสารเท่าไหร่เกือบ500 บาทนะครับ คุณจะโดยสารไหม เห็นไหมฮะอ้าวถ้าพิจารณากันรอบด้านแล้วก็ลองตัดสินกันดูอีกทีก็แล้วกันสำหรับเส้นทางรถไฟในประเทศไทยนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ